สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดหย่อนครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้มีหลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ช้าไปเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านเพราะว่าพัสดุมาส่งพอดีนะครับท่านผู้ชมเก็บเงินปลายทางปกติจะโอนตลอดครับท่านแต่ว่ารอบนี้เฮ้ยกูต้องเช็คของก่อนหรือเปล่าวะเพราะกังวลว่ามันจะไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมเคยไม่ใช่มาแล้วรอบหนึ่งก็เป็นที่เรียบร้อยครับท่านก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกันนะเนี่ยแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านเรื่องราวการเมืองก็ยังคงเป็นไปอย่างที่เคยเป็นนะครับท่านผู้ชมคุกรุ่นลงเรื่อยๆครับท่านหรือว่ามากขึ้นนั้นก็ไม่อาจบอกได้นะเนี่ยเรื่องภูมิใจไทยนะครับท่านผู้ชมก็มาเป็นนายกรัฐมนตรีครับท่านเรื่องอดีตนายกทักษิณนั้นเนี่ยก็ได้ทำการเข้าเรือนจำนะครับท่านผู้ชมเป็นอย่างไรบ้างจ้าก็มีเสียงสะอี้ถามหาอย่างไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมมีข่าวแว่วมาว่าเนี่ยจะตั้งอดีตนายกทักษิณนะครับท่านผู้ชมเป็นอะไรจ้ะเนี่ยเป็นบรรณารักษ์ทำอะไรวะน่าจะคุมเกี่ยวกับห้องสมุดหรืออะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยตอนนี้ก็จะอัปเกรดเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านไปเป็นครูสอนภาษาอังกฤษแล้วเนี่ยก็เกิดเหตุการณ์อีกแล้วนะครับท่านผู้ชมประชากรบางส่วนครับท่านที่เป็นลอดช่องกะทิทั้งหลายแหล่หรือเปล่านะเนี่ยออกมาถามมีคุณสมบัติอะไรนะเนี่ยที่จะไปสอนภาษาอังกฤษนะครับท่านผู้ชมสอนภาษาอังกฤษแบบนี้ได้อย่างไรนะเนี่ย3มาตรฐาน2มาตร4หรือเปล่าเฮ้ยยังไงต่อจ๊ะ ผมมองว่าเป็นน่าเสียดายด้วยนะครับท่านผู้ชมเอาคนที่มีความรู้ความสามารถนะเนี่ยได้มาแค่สอนภาษาอังกฤษนะครับท่านผู้ชมเพราะแต่ก่อนครับท่านเคยดูนะเนี่ยตอนผมยังเด็กๆนะครับท่านรู้สึกว่าเคยไปสอนดูผ่านช่อง11นะครับท่านผู้ชมโรงเรียนสามเสนหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะเนี่ยเกี่ยวกับคณิตศาสตร์นะครับท่านผู้ชมก็มากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวครับท่านเหมาะสมด้วยประการทั้งปวงนะเนี่ยเฮ้ยแต่ว่ามันแค่โดนกักศักยภาพไว้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามต่อไปครับท่านส่วนเพื่อไทยนะเนี่ยคะแนนก็น่าจะเฮ้ยดิ่งขึ้นนะครับท่านผู้ชมมันดิ่งขึ้นไม่ได้สิวะก็น่าจะกระเตื้องขึ้นมานะครับท่านผู้ชมเหตุการณ์นี้ก็ได้มองได้หลายภาคส่วนกันเลยทีเดียวด้านตอนนี้เถียงกันวุ่นนะครับท่านผู้ชมเดือดสนั่นครับท่านวิดพังคาจอไปข้างหรือเปล่าสำหรับใครจ้ะเนี่ยเจี๊ยบอมรัตน์นะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ได้ทำการแก้ลำไม่ใช่แก้บนนะครับท่านผู้ชมแก้บนแก้ล่างครับท่านโผล่ไปลำนะเนี่ยหลังจากบนบานศาลกล่าวไว้ถ้าเกิดสมมติคนนั้นหลุดคนนี้หลุดนะเนี่ยเฮ้ยเขาจะไปทำแบบนี้นะครับท่านผู้ชมผมก็สงสารไม่ใช่เห็นใจทวยเทพเหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่านต้องมาเห็นอะไรแบบนี้แล้วก็วันนี้เมื่อวานนี้เกิดอะไรขึ้นจ๊ะได้ไปเลื่อนเห็นนะครับท่านผู้ชมไปออกรายการครับท่านถกไม่เถียงนะเนี่ยช่อง7กับทอมเครือโสพลทอมเครือโสพลก็บอกเฮ้ยต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะเนี่ยกับคุณเจี๊ยบอมรัตน์กับพรรคนะเนี่ยที่ได้แบบอนุทินนั้นเนี่ยเป็นนายกที่ดีอะไรประมาณนี้เห็นว่าดีแน่ๆก็เลยต้องโหวตมานะครับท่านผู้ชมเจี๊ยบอมรัตน์โต้วุ่นนะครับท่านอยู่ไม่ถูกกันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยไม่ใช่แบบนั้นนะเนี่ยเราเห็นแค่อนุทินชาญวีรกุลเนี่ยเป็นแค่เครื่องมือไว้แต่เราประเมินศักยภาพอนุทินซะแค่เป็นเครื่องมือนะครับท่านเครื่องมือทำอะไรวะเนี่ยเครื่องมือในการที่จะเป็นสะพานเฮ้ยไปยุบสภานะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดสมมติเราจะเลือกจริงๆนะเนี่ยอาจารย์ชัยเกษมของเพื่อไทยส่งประกวดมาเราก็จะต้องเลือกแบบชัยเกษมแล้วเกิดอะไรต่อจ๊ะทอมเครือโสพลก็บัฟกลับไปนะเนี่ยเอ้าแต่โพล 70% ของพรรคท่านนะเนี่ยเห็นว่าเหมาะสมเกิดอะไรขึ้นต่อจ๊ะอันนั้นเป็นแค่องค์รวมนะครับท่านผู้ชมหลังๆก็ ไปไม่ถูกนะครับท่านเถียงไม่ถูกครับท่านสำหรับเจี๊ยบอมรัตน์นะเนี่ยแล้วก็ให้เหตุผลว่าอะไรจ้ะเนี่ยถ้าเกิดสมมติแบบนี้เราไม่ทำแบบนี้เราไม่เสียสละแบบนี้ที่เลือกอนุทินแล้วก็อาจจะได้ประยุทธ์กลับมาเป็นนายกอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมผมก็อยากจะเรียนครับท่านเปลี่ยนซะเหอะเปลี่ยนอะไรวะเนี่ยเปลี่ยนตัวนะครับท่านประยุทธ์เนี่ยเลิกใช้นะครับท่านผู้ชมเปลี่ยนไปใช้อย่างอื่นมุกนี้มันเก่าแล้วครับท่านมันเป็นมุกที่ดูสิ้นคิดดีหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมประชากรถามมาแบบนี้นึกอะไรไม่ออกบอกอะไรไม่ได้เดี๋ยวประยุทธ์จะกลับมาเดี๋ยวประยุทธ์จะกลับมานะครับท่านผู้ชมตอนนี้มันน่าจะเลยไปแล้วนะครับท่านสำหรับผีตัวนี้เหมือนแต่ก่อนไม่เคยปีศาจทักษิณนะครับท่านทักษิณอย่างนั้นทักษิณอย่างนี้ทักษิณนะครับท่านผู้ชมทักษิณขึ้นสมองครับท่านทักษิณโฟเบียแล้วมีอะไรขึ้นไหมจ๊ะไม่มีนะครับท่าน มันก็เป็นเรื่องที่เราใช้ความรู้สึกตัดสินไปนั่นเองครับท่านแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อตอนนี้ก็ทำการเพื่อไทยอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมเนี่ยเพราะเพื่อไทยเนี่ยอย่างนั้นอย่างนี้เรื่องอะไรจ๊ะแก้รัฐธรรมนูญหลังจากศาลออกมาต้องอะไรวะเนี่ยทำประชามติ3รอบนะครับท่านผู้ชมบางส่วนก็ไปบอกนะเนี่ยเฮ้ยรอบ1กับรอบ2รวมกันเป็น1รอบได้ก็เท่ากับว่า2รอบตามปกตินะครับท่านผู้ชมอีกด้านหนึ่งเขาบอกเนี่ยมึงนับแบบแปลกๆแบบนั้นได้อย่างไรนะครับท่านผู้ชมก็เป็นหลานอภิสิทธิ์เวชชาชีวะไอติมผลิตอะไรประมาณนี้ออกมาครับท่านทัวร์แห่ลงทัวร์แห่ไม่ลงต่างๆนานาว่ากันไปนะครับท่านผู้ชมอีกคนหนึ่งเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะเท้งครับท่านเท้งเท่งถึงสูตรเท้งทั่วไทยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เท้งสบตาครับท่านทิ้งเท้งลงถังหรือทิ้งเท้งเฝ้าพรรคไม่อาจบอกได้สำหรับพรรคประชาชนเท้งออกมาแล้วนะเนี่ยออกมาฟ่อๆนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดสมมติพรรคภูมิใจไทยไม่ทำตามที่อะไรวิเอ้ย TOA ของเขานะครับท่าน TOA เหรอมัน MOA ไม่ใช่เหรอจ๊ะเฮ้ยอันนี้มันเหมือนกับเป็นการรวมสีนะครับท่านผู้ชมเพราะตอนที่เราไปซื้อสีทาบ้านถ้าเป็นของ TOA เราสามารถที่จะเลือกได้เฮ้ยไม่ได้สีนี้กูไม่ชอบสีน้ำเงินล้วนมันไม่ดีมันนะเนี่ยมันไม่เหมาะกับฮวงจุ้ยอะไรประมาณนี้ต้องผสมสีส้มไปด้วยผสมสีนั้นเล็กน้อยถึงปานกลาง TOA MOU อะไรประมาณนี้มาแล้วเท้งณัฐพงษ์เดือดครับท่านฟ้อนะเนี่ยพร้อมตรวจสอบบุรีรัมย์คอนเน็กชั่นยังไม่วิจารณ์หน้าตาครม.รอวันแถลงนโยบายนะครับท่านผู้ชมย้ำความชัดเจนพรรคประชาชนโหวตนายกอะไรประมาณนี้ออกโหวตไปแล้วนี่หว่าเมื่อกี้ไปรวมกับของเก่านะครับท่านผู้ชมก็เหมือนกับว่าผมผ่านตามาครับท่าน ถ้าเกิดสมมติไม่ทำตามข้อเรียกร้องเนี่ยมีปัญหานะครับท่านผู้ชมจะคว่ำแล้วทีนี้คว่ำได้ไหมจ๊ะเฮ้ยผมไปเห็นมานะครับท่านผู้ชมเลขมันคนละอัตราส่วนกันวันเนี่ยรู้สึกว่าภูมิใจไทยแล้วก็รวมแอนผองเพื่อนนะครับท่านจะอยู่ที่ประมาณ160เล็กน้อยถึงปานกลางพรรคประชาชนเหรอจ๊ะ140กว่านะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้มันก็โอ้ยมันก็ยังไงไม่รู้อ่ะแต่ว่าประเมินศักยภาพอนุทินชาญวีรกุลต่ำไปมากนะครับท่านผู้ชมแหม่ ไม่เจ๋งจริงไม่อยู่ได้ถึงทุกวันนี้ครับท่านอันนี้ก็ขำนะเนี่ยขำว่าอะไรจ๊ะเราจะต้องควบคุมนะเนี่ยเราจะเป็นผู้กำหนดเกมไอ้ผู้กำหนดเกมมันจบแล้วนะครับท่านความมีความสำคัญนะเนี่ยมันจบไปตั้งแต่วันที่อะไรวะ โต้เถียงกันแล้วนะครับไอ้ที่ยกมือโหวตไปแล้วครับท่านก่อนให้ยืมกับหลังให้ยืมต่างกันเสมอนะครับท่านผู้ชมกูก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีส่วนอันนี้ก็คือภาพที่ทอมไปออกกับเจี๊ยบใครได้ดูบ้างแล้วครับ แหมเจี๊ยบอมรัตน์พูดได้เต็มปากนะเนี่ยนี่เราใช้อนุทินเป็นเครื่องมือโอ้ยทอมเครือโสภณโอ้ my god โอ้ my god ทำไมวะเห็นไหมเป็นเครื่องมือนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่แสดงความยินดีต้องขอแสดงความยินดีนะเนี่ยกับพรรคประชาชนที่ได้คุณอนุทินเป็นนายกอะไรประมาณนี้เพราะเป็นนายกที่ดีที่สุดแกก็ตอบแบบประชดไป
ในสายตาพี่ งั้นก็ต้องขอบคุณพรรคประชาชนที่มองเห็นคนที่มีคุณสมบัติที่สุดในสายตาพี่นะที่เป็นนายกได้
ไม่ใช่ค่ะ เราไม่เคยยอมรับเลยนะคะว่าคุณอนุทินมีคุณ
ก็ โต้กันวุ่นเลยนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เป็นอย่างไรต่อทีนี้ก็หลายภาคส่วนนะครับท่านผู้ชมเข้าไปคอมเมนต์ผมก็เข้าไปอ่านครับท่านเฮ้ยคุณเจี๊ยบพอเหอะนะเนี่ยคุณกลับบ้านไปซะเถอะเนี่ยยิ่งพูดมันยิ่งลบอีกบางส่วนละจ้าอีกบางส่วนเจี๊ยบอมรัตน์สุดยอดมากเลยนะเนี่ยเอ้ยทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะเนี่ยไปออกทีวีบ่อยๆแบบคุณช่อพรรณิกานะครับท่านผู้ชมช่อพรรณิกาผมก็ผ่านไปเห็นทุกช่องเลยว่าตอนนี้ YouTube เกิดปัญหากับผมแล้วนะครับท่านผู้ชมมันมักจะส่งคลิปที่มีช่อพรรณิกามาทำไมเจ้าเนี่ยมาแนะนำให้ผมกดเข้าไปดูนะครับท่านผู้ชมแล้วก็จะมาพร้อมกับคุณตู่จตุพรเสมอกันเลยทีเดียวหลังจากจตุพรครับท่านทักษิณหนีแล้วทักษิณหนีไปนะเนี่ยทักษิณหนีไปแน่ๆเพราะมีคนครัวไปด้วยไปต่างประเทศไม่กี่วันทำไมต้องมีคนครัวไปด้วยไอ้ผมก็นึกภาพไม่ออกนะครับท่านผู้ชมว่าทำไมจ๊ะว่าไปโอ้ยวิเคราะห์ออกมาพันผือเติมน้ำมันเยอะเกินไปเนี่ยไม่มีเหตุผลแล้วที่จะไม่หนีต่างๆนานาสุดท้ายกลับมาจตุพรก็โอ้ยหน้าชานะครับท่านเถียงกับวาสนานานุ่วมไม่ใช่เฮ้ยยกเคสวาสนาที่วาสนาบอกเนี่ยทักษิณกลับแน่ๆเพราะว่าเฮ้ยสอบถามคนใกล้ชิดมาแล้วยังไงก็กลับนะครับท่านผู้ชมจตุพรฟันธงว่าไม่กลับครับท่านหนีไปแล้วก็เลยบอกเจี๊ยบไม่ใช่เจี๊ยบเจี๊ยบไม่เกี่ยวเจี๊ยบต้องเลยผ่านไปก่อนเนี่ยคุณวาสนาอาจจะเป็นเครื่องมือเพราะยังไงนะเนี่ยก็ไม่กลับไม่กลับนะครับท่านผู้ชม ไม่กลับยันวันที่เขากลับก็ยังบอกไม่กลับเลยนะครับท่านทีนี้ผมก็มานั่งนึกเฮ้ยยังไงต่อวะเนี่ยจตุพรแล้วจตุพรนึกไปถึงอะไรต่อจ้าม็อบนะครับท่านผู้ชมเคยจัดม็อบแบบประเภทที่ว่าหยุดงานได้ไหมหยุดงานทำไมวะเขาหรือเปล่าบอกไม่ใช่ไอคนที่ เนี่ยอยู่บ้านเฉยๆอะไรประมาณนี้มีงานมีการทำอยู่หยุดงานเพื่อชาติเพื่อชาติมาม็อบนะครับท่านผู้ชม3 สัปดาห์ก่อนตอนนี้ม็อบก็ดูเหมือนเงียบหายไปในสายลมนะครับท่านผู้ชมได้ข่าวมานั้นเนี่ยเขาจะเตรียมเปิดดุงเปิดด่านนะครับท่านเปิดด่านแล้วอย่างไรต่อจ้าเปิดด่านแล้วก็จะต้อง แล้วมันเงียบไปเลยว่ะช่วงนี้เรื่องชายแดน ผ่านไปเจออีกแล้วคุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยเขาโดนตั้งเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละเกี่ยวกับถ้อยแถลงครับท่านโฆษกเกี่ยวกับเรื่องชายแดนหรือเปล่าไม่แน่ใจแล้วเฮ้ยทำไมช่วงนี้นะเนี่ยมันเงียบแปลกเป็นพิเศษว่าเฮ้ยท่าทีทางเขมรก็รู้สึกว่าเปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้เรื่อง ที่ไม่แต่ก่อนมึงไม่ถอยแน่ๆตอนนี้ก็ถอยง่ายๆนะครับท่านผู้ชมผมก็อดนึกไปไม่ได้นะเนี่ยเฮ้ยหรือว่ามันเป็นเกมวะพอยังไงต่อเกมยังไงวะเนี่ยให้เปลี่ยนตัวนายกหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ผมก็ไม่รู้นะเนี่ยแต่คุณเซนเสือกแม่นนะครับท่านอีก3 เดือน2 เดือนไทยจะเปลี่ยนนายกนะครับท่านผู้ชม ก็ ไปเจอสโลแกนอันนึงว่า ฮุนเซนคิดอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็อนุทินอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมก็ลองไปบวกกันเอาเองอะไรประมาณนี้แต่ผมก็ไม่ได้กล่าวหานะครับท่านแต่ที่แน่ๆผมแปลกใจตรงนี้ว่าเนี่ยรังสิมันต์โรมนะครับท่านผู้ชม MOA ไม่ใช่เช็คเปล่าจับตาภูมิใจไทยจริงจังไหมหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญออกมาเป็น3รอบนะครับท่านผู้ชมรู้สึกว่าปิยบุตรก็ออกมาโวยนั่นเนี่ยเป็นความผิดเพื่อไทย เหมือนกับประมาณว่านักข่าวไปสอบถามนะครับท่านผู้ชมรังสิมันต์โรมเป็นอย่างไรบ้างสี MOA สี TOA MOA อะไรของพวกคุณนั้นเนี่ยเหมือนกับเป็นการตีเช็คเปล่าให้อนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่รังสิมันต์โรมก็บอกไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่การตีเช็คเปล่านะครับท่านผู้ชมเหตุผลก็โอ้ยหลายเหตุร้อยเหตุผลนะครับท่านผู้ชม 8,000 คำครับท่านก็ออกมาประมาณไม่ใช่เช็คเปล่ามันก็ต้องไม่ใช่เช็คเปล่าอยู่แล้วนะครับท่านถ้าเกิดสมมติผมเป็นรังสิมันต์โรมหรือว่าเป็นพรรคส้มพรรคประชาชนจะบอกว่าเป็นเช็คเปล่าได้ผือว่าเนี่ยกูก็เพิ่งยกมือไปถ้าเกิดบอกเป็นเช็คเปล่าก็เหมือนกับว่าเรานั้นหลงเกมนะครับท่านผู้ชมโดนหลอกอะไรประมาณนี้แล้วเรื่อง44สสเนี่ยที่ประชากรทั้งหลายบอกนะเนี่ยหรือว่ามีข่าวปล่อยออกมานะครับท่านว่ามีการดิวไว้หรือไม่แล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าออกหน้าไหนก็โดนว่ะอันนี้อยู่ๆก็นึกได้เมื่อกี้นะครับท่านถ้าเกิด44สสนี่รอดเหรอจ๊ะเห็นไหมนะเนี่ยมีดิวกันไว้เว้ยเฮ้ยยังไงวะเนี่ยถึงรอดถ้าไม่รอดเหรอจ๊ะเห็นไหมนะเนี่ยพรรคมึงอะตกเป็นเครื่องมือนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าอีเป็นผือแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวก่อนครับท่าน add ไลน์ Nut View ช็อปสั่งซื้อสินค้าเข้ามาได้นะครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นไลน์ของ สั่งซื้อของครับท่าน ปลากระพงทุบปลาเห็ดโคนทุบนะครับท่านผู้ชม170กรัม150 บาทลูกหยีฉาบลูกหยีกวนปลาเกล็ดขาวอบกรอบนะครับท่านแอลมอน500 กรัม240 บาท250 กรัม140 บาทค่าส่ง40 บาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีหมึกหยองนะครับท่านผู้ชมห่อละ150 บาทครับท่านขาดไปไม่ได้ขาดไปต้องเย็บปักถักร้อยใหม่นะครับท่านผู้ชมเสื้อครับท่าน Nut View นั้นเนี่ยคือเสื้อนะครับท่านผู้ชม400 บาทพร้อมส่งเบอร์ครบทุกเบอร์แล้วครับท่าน S M L XL XXL นะครับท่านผู้ชมก็ขอบคุณอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวแล้วก็สนับสนุนผมได้อีกช่องทางครับท่านเครียดเหลือเกินกันเลยทีเดียวบางที burnout นั้นเนี่ยต้องออกมาพูดทุกวันนะครับท่านผู้ชมบางวันก็โอ้ยเหมือนกับว่าเราทำอะไรจนเคยชินบางทีก็เหนื่อยนะครับท่านผู้ชมแต่มันก็หยุดไม่ได้ครับท่านเพราะท่านทั้งหลายเดี๋ยวจะรอคอยผมนั้นเนี่ยก็ใช้ผลิตภัณฑ์นี้ครับท่านช่วยในการนอนหลับอยู่แล้วก็หลับได้ดีขึ้นนะครับท่านผู้ชมเป็นอาหารเสริมครับท่านผลิตภัณฑ์ดิฟนั้นเนี่ยเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่สนับสนุนผมได้ครับท่านโทรไปปรึกษาได้นะเนี่ยหรือว่า add ไลน์นะ add ไลน์ตรงนี้เข้าไปก่อนนะครับท่านผู้ชมสแกน QR code ตรงนี้ครับท่านขอบคุณอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวอีกรอบหนึ่งก็ มาเริ่มข่าวกันต่อ เปิดคีย์สำคัญ MOA พรรคภูมิใจไทยพรรคประชาชนหนุนอนุทินนั่งนายกอันนี้ก็เป็นของหมออ้ำอิราวัตรเรื่องอะไรวะเนี่ยเพราะใช่เฮ้ยคุณลืมไปได้ไงวะเรื่องที่มันเป็นคำถามขึ้นมาตอนนี้ก็เพราะว่าสสรนะครับท่านผู้ชมศาลบอกอีกแล้วว่าห้ามมีอะไรวะสสรนะครับท่านผู้ชมสรรหาอะไรประมาณนี้ที่มาจากคนครับท่านชาวบ้านชาวช่อง เพราะเดี๋ยวเป็นประชาชนคนก็จะนึกว่าเป็นพรรคประชาชนอีกกูจะทำยังไงดีวะกับตรงนี้กูก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วว่ะก็ออกมาเป็นประมาณนี้ครับท่านส่วนตอนนี้ทักษิณชินวัตรนะครับท่านผู้ชมเข้าเนี่ยเรื่องกองเกี่ยวกับเรือนจำนะครับท่านเดี๋ยวราชทัณฑ์อาจจะได้มีอะไรรีแบรนด์ใหม่นะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้มาต่อกันที่เขาคนนี้ครับท่านเท้งณัฐพงษ์เลืองปัญญาวุฒินั้นเนี่ยหลังจากมีสโลแกนตอนไปหาเสียงหรือเปล่าวะช่วยแบบสบตาเราจะช่วยแบบเต็มที่ไม่ได้นะเนี่ยที่เป็นเงินทองเดี๋ยวจะเป็นหนี้บุญคุณกันนะครับท่านผู้ชมผมก็นึกในใจใช่ว่าทำไมกูนึกไม่ออกนะครับท่านผู้ชมเพราะผมนั้นนึกอะไรไม่ค่อยได้เหมือนกับไอ้ละวะบินเครื่องเปล่ามานะครับท่านของนักฟันธงนักวิเคราะห์นักวิแคะผมก็มานั่งนึกอยู่ทุกวันนี้ ถ้าคิดแบบตรงๆปกติมันคิดไม่ออกนะครับท่านผู้ชมอันนั้นเหนือการเวลาแต่อันนี้เท้งถึงเท้งณัฐพงษ์หัวหน้าเท้งของผมเร่งภูมิใจไทยเสนอร่างแก้รัฐธรรมนูญหากบิดผิวเกิดอะไรขึ้นจ้าเตรียมนะครับท่านล่มแน่นอนกันเลยทีเดียวบิดผิวเราก็จะทำการล้มรัฐบาลแล้วนะครับท่านผู้ชมเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าทีนี้เฮ้ยตัวเลขก็ออกมาว่ะอนุทินและผองเพื่อนนะครับท่านผู้ชมรู้สึกว่าจะมีประมาณ160กว่าครับท่านไม่แน่ใจ160เท่าไหร่163 164พรรคประชาชน140กว่าว่ะอ่ะตีว่า150เลยมันก็น้อยกว่าอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชม แล้วก็เชื่ออีกแล้วว่ะ มันต้องมองตามความเป็นจริงนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมันก็จะต้องมีไอ้คนนั้นไปเพิ่มไอ้คนนี้ไปเพิ่มอีกหรือเปล่าวะเนี่ยเพราะอาจจะต้องโดนดูดไปอีกหรือไม่ก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมอันนี้ไม่ใช่จำกัดจำเพาะเฉพาะแค่พรรคส้มครับท่านอาจจะหลายๆพรรคกันเลยทีเดียวเทงก็เร่งภูมิใจไทยไม่อย่างนั้นเจอดีแน่เสนอร่างแก้ทันทีหากบิดผิวพร้อมล้มรัฐบาลแหมประเมินอนุทินต่ำเหลือเกิน หลายฝ่ายออกมานะครับท่านผู้ชมไม่ค่อยเห็นด้วยครับท่านเฮ้ยที่จะไปยกมือโหวตอะไรประมาณนี้นะเนี่ยโหวตไปแล้วก็ไม่เป็นไรสุดแท้แต่เฮ้ยแต่ต้องเข้าไปนั่งคุมหรือเปล่าวะเนี่ยเหมือนกับว่าไปกินเหล้ากับเพื่อนนะครับท่านผู้ชมเพื่อนเมาหัวราน้ำกันเลยทีเดียวแต่ว่ามันก็ขับรถได้เป็นอย่างไรจ๊ะยื่นกุญแจเฮ้ยเพื่อนถามทำไมอีกแล้วเนี่ยเอากุญแจไปแล้วมึงก็ขับรถนะเนี่ยขับรถให้ดีๆแต่ตัวดีๆมันก็อยู่ข้างๆนะครับท่านผู้ชมอันนั้นก็ไม่ได้กินด้วยเฮ้ยแต่ว่าไม่ต้องห่วงไอ้ข้างๆประท้วงเฮ้ยเดี๋ยวมันชนแล้วมีปัญหาเดี๋ยวถ้าเกิดสมมติมันไม่ยอมเหยียบเบรกตอนที่กำลังจะชนเดี๋ยวเจอกันแน่หมายถึงไอ้นี้กูก็นึกเจอกันที่ไหนวะโรงพยาบาลเหรอหรือว่าเมนนะครับท่านผู้ชมเอ้ยเอาเข้าเตาเผาทิ้งไปหรือไม่ เจอกันแน่ก็ไม่รู้ว่าเจอกันยังไงวะความสำคัญก็หายไปแล้วนะครับท่านผู้ชมความสำคัญจะมีเสมอครับท่านมากขึ้นเรื่อยๆนะเนี่ยตอนที่เราไปขอเสียงสนับสนุนแล้วก็พอหลังจากนั้นแหละจ๊ะมันก็คนละเรื่องกันแล้วว่ะมาเจอหลานอภิสิทธิ์อีกแล้วว่ะไอติมพูดสั้นๆเฮ้ยแน่นอนแล้วว่าไม่ยาวนะครับท่านผู้ชมไอติมผลิตหลานอภิสิทธิ์เวชชาชีวะพูดสั้นๆกรณีศาลรัฐธรรมนูญระบุออกมาต้องทำประชามติ3ครั้ง แต่ครั้งที่1และครั้งที่2นับรวมกันได้ก็แปลว่าทำประชามติไม่เกิน2ครั้งถือว่าไม่เกินความคาดหมายที่เคยพูดไว้และไม่ได้ขัดต่อ MOA แต่อย่างใด มันยังไงวะ กรณีศาลออกมาเฮ้ยประชามติ3รอบนะเนี่ย3ครั้งอะไรประมาณนี้ครั้ง1กับครั้ง2ถือว่าเป็นครั้งเดียวกัน ก็เลยเป็นแค่2ครั้ง ก็ถือว่าตามที่คิดไว้ ก็ออกมาประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม หลังศาลรัฐธรรมนูญมีมติเสียงข้างมากอย่างที่แถลงไขไปแล้วอันนี้ก็นึกไม่ออกอีกแล้วว่านึกได้ผือนะครับท่านผู้ชมแล้วจะเป็นอย่างไรต่อไปจ้ะเนี่ยก็มีการเรียกร้องเพื่อไทยนะครับท่านหลายคนหลายพรรคส่วนกันเลยทีเดียวเพื่อไทยนั้นเนี่ยมาร่วมกันจับไม้จับมือกับเรานะเนี่ยในการที่จะอะไรวะต่อไม่ใช่ต่อตรวจสอบภูมิใจไทยนะครับท่านผู้ชม ว่ะ มันก็เอ้ยแปลกๆเว้ย มันแปลกเหลือเกินนะเนี่ยแปลกจนชูวิทย์กมลวิศิษฎ์บอกเนี่ยถ้าเกิดแบบนี้คุณเข้าไปนั่งด้วยจะดีกว่านะเนี่ยแล้วก็คุมกลาโหมไม่ใช่กลาโหมสิวะคุมมหาดไทยนะครับท่านผู้ชมยุติธรรมคุมคมนาคมอะไรแบบนี้มันจะยังดูดีสักกว่าอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมและชูวิทย์ก็เตรียมครับท่านแคมเปญเหมือนกับรอบก่อนที่แกออกมานะครับท่านผู้ชมตีพรรคภูมิใจไทยหรือไม่อะไรประมาณนี้เอ้ยไม่ใช่รณรงค์ดีกว่ารอบนี้แกก็เตรียมออกมาอีกแล้วว่ะพอรณรงค์เนี่ยผมก็ แม่แบบชูวิทย์นี้ก็จะมาเรื่องเกี่ยวกับบอกประชาชนว่าเนี่ยพรรคน้ำเงินเป็นผือแล้วยังไงต่อวะพรรคส้มเป็นอย่างไรอะไรประมาณนี้สรยุทธ์ก็ถามแบบนี้คุณเป็นแบกหรือเปล่านะเนี่ยคุณเป็นอะไรวะแดงหรือเปล่าคุณก็มองไปสิคุณสรยุทธ์คุณหันไปทางซ้ายคุณก็จะเจอสีน้ำเงินคุณหันไปข้างหน้าคุณก็จะเจอสีแดงคุณหันไปทางนี้คุณก็จะเจอพรรคส้มนอกนั้นมันก็กระจัดกระจายก็มันจะมีอยู่แค่เนี้ย คนอื่นจะมองยังไงก็เรื่องของคนอื่นเถอะผมไม่ใส่ใจใครจะมาทัวร์ลงก็เรื่องของเขามันก็ไม่ได้กระทบชีวิตผมผมไม่ได้โพสต์เฟซบุ๊กหรือออกมาแถลงไขแถลงการอะไรบางอย่างเพื่อที่จะให้คนมาชมนะครับท่านคือนึกในใจมันก็ถูกแล้วนี่หว่าก็ไม่รู้อีทำผือนะครับท่านผู้ชมด้านรังสิมันต์โรมแล้วก็ and the gang and พรรคพวกครับท่านเฮ้ยเห็นใจนะเนี่ยเห็นใจอะไรวะทักษิณชินวัตรเหลือเกินที่เกิดภาพแบบนี้มามันน่าเศร้าใจยิ่งนักนะเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องนั้นเรื่องนี้โอ้ยมันก็ต้องจับมาทุกเรื่องนะครับท่านผู้ชมกูก็ต้องมีส่วนครับท่านในทุกเรื่องกันเลยทีเดียวได้ก่อสักนิดก็ดีใจนะครับท่านผู้ชม มันไม่รู้ โอ้ย ย้อนแย้งเหลือเกินก็ช่างเขาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมเท่าไหร่ครับท่านแต่ที่แน่ๆนะเนี่ยมาอีกแล้วว่ะกูเจอช่อพรรณิการ์อีกแล้วว่ะ YouTube เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าช่วยอย่าแนะนำมาโดยตอนนี้ ชยาภาเพื่อไทยซัดรังสิมันต์โรมบอกไม่ได้เป็นผู้จัดการรัฐบาลแต่เป็นนั่งร้านให้ภูมิใจไทยตั้งรัฐบาลอะไรประมาณนี้ผมก็ว่ากันไปสามพรรคเห็นพ้องร่างรัฐธรรมนูญใหม่ส่งโอ้ยเจอแต่รัฐธรรมนูญนี่ว่ะ มันต้องเจาะนะครับท่านผู้ชม เจาะนู่นเจาะนี่ผมไม่ได้มีเวลามากพอขนาดนั้นนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆตอนนี้รัฐมนตรีเก่าครับท่านก็ได้อำลาตำแหน่งไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมภูมิธรรมอำลาตำแหน่งมหาดไทยเปิดใจการทำงานใกล้ชิดประชาชนชาวบ้านเนี่ยเดี๋ยว คือความฝันตั้งใจอะไรประมาณนี้ก็เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมตำแหน่งก็มาชั่วครู่ชั่วยามครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้ ม็อบมันเงียบไปเลยว่ะหลังจากทนายอันเฮ้ยไอ้กลุ่มม็อบทั้งหลายมึงอย่าเพิ่งตายตื่นมาก่อนไม่มีไม่ใช่มึงหากันไปไหนหมดนะเนี่ยตอนนี้เงียบเชียบเป็นพิเศษนะครับท่านผู้ชมควบคู่กับคุณเซนก็เงียบไปเลยครับท่านคแมรไม่ได้ออกมาซ่าเหมือนแต่ก่อนนะครับท่านผู้ชมบุ๋มปนัดดาออกมาบอกเฮ้ยงงเหมือนกันเนี่ยท่าทีมันเปลี่ยนไปอย่างไม่หยุดยั้งแล้วก็คนที่ไปช่วยทหารอะไรเนี่ยที่ แต่ก่อน ไม่กี่วันก่อนเนี่ยอาทิตย์ก่อน ยังกระแสยังเยอะนะครับท่านผู้ชมออกข่าวยังไม่หยุดหย่อนผมก็มานั่งนึกได้เอ้ยตอนนี้เงียบไปเลยเว้ยไอ้พวกนั้นก็กลับกันมาแล้วบางส่วนแม่ทัพภาค2ก็เงียบไปเนี่ยเพิ่งมาเจอเลยนึกขึ้นได้แม่ทัพภาค2ย้ำ คิดให้ดีเรื่องเปิดด่านเอื้อเขมรเข้มแข็งขึ้นทำร้ายทหารไทยส่งเสริมบ่อนพนันไว้แต่แล้วถูกเลยอันนี้กูก็ต้องตามแม่ทัพภาค2ก่อนว่าเนี่ยหลังจากมีกระแสข่าวนะครับท่านผู้ชม เห็นกับตาเห็นกับตัวจีรัตน์ทองสุวรรณครับท่านผู้ซึ่งเอาสด43นะครับท่านผู้ชมมาโชว์ในรายการมติชนแล้วก็เป็นอย่างไรต่อจ้าหลังจากนั้นก็ไม่เคยโชว์อีกเลยนะครับท่านบางส่วนบอกเฮ้ยแล้วทำไมตอนเขาไปเช็คหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะเนี่ยมึงยังไม่เคยไปจับเลยวะ หลายเหตุผลหลายความหมายแล้วก็เฮ้ยให้สัมภาษณ์เนี่ยต้องเปิดด่านนะเนี่ยไม่งั้นชาวบ้านเขาจะอยู่อย่างไรอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเสียหายการค้าซึ่งก็ถูกอย่างที่มันว่าแต่ว่าก่อนหน้านี้มันคนละแบบกับแบบนี้นะครับท่านผู้ชม และแม่ทัพภาค2นี่ก็ออกมาย้ำคิดดีๆเรื่องเปิดด่านแสดงว่าข่าวนี้ไม่ใช่เป็นข่าวลับลวงพรางที่เราไม่เห็นนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็โอ้สนับสนุนเปิดด่านเฮ้ยม็อบมึงอยู่ไหนวะเนี่ยมึงอย่าเพิ่งยิ้มมึงออกกันมาก่อนเว้ยเฮ้ยเงียบเป็นสัตว์โลกอมตีนเลยนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ โอ้ยกดเข้าไปดูไม่ได้โฆษณาขึ้นครับท่าน ตอนนี้ผมเริ่มเซ็งกับเนี่ยข่าวการเมืองข่าวสดว่ะไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเขานะครับท่านผู้ชมขอบคุณข้อมูลเขาด้วยซ้ำนะเนี่ยเอามาใช้บ่อยๆแต่กดเข้าไปเขาบอกขอตรวจสอบความเป็นมนุษย์ก่อนนะครับท่านผู้ชมเขากลัวผมไม่ใช่มนุษย์ครับท่านกลัวจะเป็นบอทหุ่นยนต์อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเข้ามากูก็ว่ะโดนตรวจสอบว่าเป็นคนจริงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ก็แปลกๆดีเหมือนกันแต่ก็ไม่มีอะไรนะครับท่านผู้ชม เรื่องนี้ติดตามต่อไปครับท่านรังสิมันต์โรมเราไม่ได้เป็นผู้จัดการรัฐบาลไม่ได้ไปกำหนดว่าเขาจะมีนโยบายอื่นใดที่เหนือไปจากข้อตกลงเราคงไม่สามารถจะไปก้าวล่วงเรื่องการตั้งใครเข้าเป็นคณะรัฐมนตรีอะไรก็สุดแท้แต่มันก็ออกมาจริงๆแบบนี้แต่เท้งออกมาบอกเนี่ยบิดพลิ้วมีปัญหาเนี่ยมาแน่ๆล้มรัฐบาลนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าอีล้มพันพือแต่ที่แน่ๆสนใจสินค้า add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้นะครับท่านผู้ชมหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านผู้ฟังที่เคารพขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับผม